ถ้าคิดว่าเป็นโรคไตแล้วต้องกินอาหารจืดนะครับ คิดผิดนะครับ วันนี้เชฟจะมานำเสนอเมนูง่ายๆนะครับ ที่สามารถทำเองที่บ้านได้นะครับ นั่นก็คือต้มยำปลาทับทิมน้ำใสนะครับ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตในทุกระยะเลยนะครับ เรามาเริ่มจากการที่ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ พอน้ำเดือดเสร็จแล้วนะครับ เรามาใส่ตะไคร้ ใส่หอมแดงลงไป ใส่ใบมะกรูดลงไป น้ำเริ่มเดือดนะครับ เราจึงใส่ปลา ปลาทับทิมนะครับ ท่านใดชอบปลากระพง กุ้ง หรือแม้กระทั่งอกไก่นะครับ ผมก็สามารถใส่ได้นะครับ เราก็ใส่ข่า ในขณะที่น้ำเดือดนะครับ เราอย่าไปคนนะครับ ไม่งั้นปลาจะคาว พอเริ่มเดือดแล้วนะครับ ใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยพริกขี้หนูทุบนะครับ แล้วเราก็จะใส่เห็ดฟาง ทีนี้พอน้ำเริ่มเดือดนะครับ เราจะใส่น้ำมะนาวในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถใส่น้ำมะนาวลงไปก่อนมันจะขม ในสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตในระยะที่ สี่ถึงห้า แนะนำให้นำผักทั้งหมดนะครับ ไปลวกแล้วก็เทน้ำทิ้งก่อนนะครับ เพื่อลดโพแทสเซียม ทีนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราจะไม่คนนะครับ เชฟจะใช้วิธี คอยเขย่าเอานะครับ เห็นสังเกตไหมครับ น้ำมันจะใสนะครับ ทีนี้พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะปิดไฟนะครับ เราก็จะใส่ น้ำมะนาว รวมทั้งผักชีลาบ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาตักเสิร์ฟใส่ถ้วยนะครับ ต้มยำปลาทับทิมน้ำใสนะครับ พลังงานทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ กิโลแคลนะครับ คาร์โบไฮเดรตทั้งหมด สิบสอง กรัมนะครับ โปรตีนทั้งหมด สิบเอ็ด กรัม ไขมัน สอง กรัมนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคือโซเดียมทั้งหมดแค่ ห้าร้อยสามสิบ มิลลิกรัมนะครับ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตทุกระยะนะครับ